คลิปนี้ช่างบู้จะพามาเปลี่ยนหัวคอมทุ่น พัดลมนะครับ หัวคอม20ซี่พัดลมนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพัดลมหม้อน้ำ ลวดยัง ใช้ได้ครับไม่ไหม้นะครับ ไม่ช็อตนะครับ วัดเรียบร้อยแล้วก็ หัวคอมมันก็ยังไม่ถือว่าหมดหรอก แต่มันก็ได้ถอดแล้วเนาะมันก็ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วดู หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็อีกไม่นานก็จะหมดก็เปลี่ยนเลยนะครับ ลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ ตัด ปีกหัวคอมนะครับ เราก็จะยก ใช้ครีม ปากนกแก้ว ดึงยกขึ้นมานี่นะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็หนีบตัดเลย หนีบตัดเลยระวังลวดขาดนะครับ รุ่นนี้มันก็จะทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่าหัวคอมมันอยู่ลึกเห็นไหมครับ นี่ มันจะเกี่ยวลวดลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัดเลย หนีบดึง ตัด หนีบ ดึงยก ตัด นะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็จะทุบหัวให้แตกไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา ตัดหัวสายออกแล้วก็ทุบหัวแล้วก็มาแคะออกนะครับนี่ครับ ค่อยๆแคะออกนะครับ นี่มันจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวสายแบบนี้ ไอ้นี่มันพันสองชั้นมันก็จะเกี่ยวยากลำบากหน่อยนะครับก็คืออย่างเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะประกันให้ไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ได้ทุกตัว อันนี้ก็เราต้องลองดูก่อน ถ้ามันขาด เพราะว่า มันหัวรุ่นนี้มันจะอยู่ลึกเห็นไหมครับ ตัวตะขอจะอยู่ลึกไม่เหมือนพัดลมพวกไอ้พัดลมแอร์ทั่วไปไอ้นั้นเปลี่ยนง่าย อันนี้จะลำบาก อันนี้พัดลมหม้อน้ำ มันจะอยู่ลึกนะครับ มันก็ จะทำลำบากหน่อยเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไป เราจะเกี่ยวลำบากเพราะว่าช่องระหว่างที่เราเกี่ยวเนี่ย มันไม่ค่อยมีช่องให้เกี่ยวนะครับ ก็ใช้วิชากันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามตอน ลงหัวเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เอาออกเสร็จก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ ดูครับ ตาลายไหมครับ ดู จะลงยังไงก่อน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าลงแล้วไม่ขาดนะครับ ก็จะได้เห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าลงแล้วขาดนี่ก็ ต้องพันใหม่ ก็อาจจะเป็นคลิปพันไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหัวลงไปเลย เดี๋ยวช่างบูตีหัวก่อนแล้วเรามาดูว่าเกี่ยวกันยังไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างบูก็จะตีหัวลงไปแต่ยังไม่ได้ตำแหน่งที่ ของเดิมนะครับจะตีไว้สูงกว่า เพราะว่า ถ้าตีลงไปเราจะเกี่ยวไม่ได้เราต้องตีให้อยู่ประมาณลักษณะประมาณนี้ครับ ตะขอเราก็จะยืดตะขอทางตะขอออกมา แล้วก็จะใส่ตัวเนี่ยนะครับลวดเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเกี่ยว ทางตะขอออกมาแล้วก็เกี่ยวก่อนนะครับ อันนี้ก็เราก็ดึง เนี่ย ปัญหามันก็คือช่องนี้มันจะแคบครับเวลาลงหัวนะครับ ไอปีกตะขอนี่ช่างบูก็ตัดออกไปนะครับเนี่ยมันยาวของเดิมมันยาวก็ตัดให้มันสั้นเพราะว่าไม่งั้นมันเกี่ยวไม่ได้นะครับ มันจะเวลาเราถ่างอย่างเงี้ยมันจะไปชนเลยนะครับ นี่เราถ่างขึ้นมา แล้วก็ งัดไอตัวลวดเข้าไปนะครับ นี่แหละตัวสำคัญเลยนะครับเวลาเรางัดเนี่ยครับถ้ามันขาดนี่เรา มันก็จะ เปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องพันใหม่นะครับ นี่นะครับ งัดเข้าไปแล้วเราก็จะ บิดตะขอกลับอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ ลงเข้าไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็บิดตะขอกลับอันนี้เราก็ถ่างลงมาเกี่ยวถ่างเกี่ยวแล้วก็บิดกลับบิดกลับแล้วก็ย้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ตี หัวลงไปให้มันได้ตำแหน่งนะครับ ตาก็ไม่ค่อยดีครับ นี่ครับบิดบิดบิดให้มันขึ้น นี่ครับบิดตะขอกลับ นี่อีกอย่างในการเกี่ยวสายนะครับเราจะพึ่งลงตัวนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมไอตัวหัวสายไอที่จะมาบรรจบไอหางเริ่มหัวเนี่ย เราอย่าเพิ่งลงเรายกปล่อยไว้อย่างนี้เพราะว่าถ้าเราลงเราดึงไว้อย่างนี้ เราจะเกี่ยวตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะดึงไม่ค่อยขึ้นนะครับมันจะดึงลำบากไอตัวนี้เราอย่าเพิ่งลงให้เราเกี่ยว ตัวอื่นเสร็จหมดแล้วค่อยมาลงตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะอยู่ด้านบนเพื่อนนะครับเขา จะทับอยู่ด้านบนเราค่อยลงทีหลังนะครับ มันจะได้ลงง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เราต้องเกี่ยวพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อย ลงตัวนี้เข้าไปเพราะว่าตัวนี้มันจะ ดึงเข้าไปข้างใน ลงกันต่อครับ หลังจากที่เกี่ยวเสร็จนะครับเราก็จะมาลงนี่นะครับตัวที่ หางเส้นสุดท้ายนะครับเอามาลงได้เลยเพราะว่า ตัวนี้มันจะล็อกเพื่อนเลยนะครับมันจะอยู่ด้านบน ถ้าเราลงตัวนี้ก่อนมันก็จะดึงลำบากครับ เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวเรียบร้อยนี่นะครับ เราก็จะย้ำ พับปีกลงไปนะครับ พับปีกกันเลย นี่ครับ ตัวนี้เราไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะครับ เอาวิธีย้ำเอาเลย มา เดี๋ยวเราก็จะ ตีหัวลงให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับอันนี้ช่างบูวัดเอาไว้แล้ว เพราะว่านี่มันยังสูงอยู่ใช่ไหมครับหัวเดิมมันต้องจมนะครับจมลงไป ไม่ถึงลงไปอีกครับ อีกหน่อยนึง โอเค ได้แล้วนะครับ ตำแหน่งเดิม นี่นะครับถ้าสมมุติว่าเราตีให้มันได้ตำแหน่งเลยเราจะเกี่ยวไม่ได้นะครับเราต้องตีให้มันลอยก่อนแล้วค่อยไป มาลงทีหลังนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับใช้ได้นะครับ ไม่ขาดสักเส้นนะครับถ้าขาดนี่ก็อาจจะต้องพันใหม่นะครับหรือว่า จะต้องถ้าต่อก็คงไม่ดีนะครับคงไม่ดี ต่อเอาคงไม่ดี ก็ไม่ขาดเราก็ จะได้เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะได้เห็นคลิป เปลี่ยนหัวคอมคลิปนี้นะครับ เปลี่ยนหัวคอม ทุ่นมอเตอร์พัดลม หม้อน้ำนะครับผมหัวคอม20ซี่นะครับรุ่นนี้มีของนะครับ20ซี่ ก็ ทักเข้ามาก่อนได้ครับสอบถามเข้ามาก่อนว่าเป็นรุ่นไหนสภาพยังไงก็ถ้าจะให้ดีส่งตัวอย่างถ่ายรูปส่งตัวอย่างนับซี่หัวคอมให้ละเอียดมาครับว่ากี่ซี่โตเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับก็ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ